ขนุนต้นละ1 ล้านบาท ก่อนอื่นฉันขอไหว้ก่อนเลยเธอ ฉันไปดูคอนเทนต์ใน TikTok มาว่าขนุนที่ยืนต้น แล้วตุยเขาขายได้เป็นล้าน แล้วฉันก็เพิ่งมารู้ว่าแถวบ้านฉันมีต้นหนึ่ง คือฉันถามจริงว่าจริงปะเท่าที่ฉันศึกษามาที่ขายได้แพงเพราะว่า
มีสาวออกมารีวิวขนุนตายพรายคุณผู้ชมค่ะขายได้1 ล้านบาทเลยลงคลิปปุ๊บมีคนมาขอซื้อปั๊บแล้วเธอก็บอกว่ามันมีการซื้อขายกันจริงๆนะแล้วรู้แล้วค่ะว่าเขาเอาต้นพวกนี้ที่มันตายแล้วเนี่ยไปทำอะไรนะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะออกมาโพสต์คลิปไปเจอขนุนตายพรายหรือว่าขนุนยืนต้นตายแล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยมันสามารถขายได้ในราคาหลักล้านบาทเลยนะเธอก็เล่านะคะว่าไปดูคอนเทนต์ใน TikTok มาบอกว่าไอ้ขนุนยืนต้นตายหรือว่าขนุนตายพรายเนี่ยขายราคาต้นละ1 ล้านบาทเลยนะซึ่งเธอเองก็เพิ่งรู้ว่าแถวบ้านเนี่ยมีต้นหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าว่าการรับซื้อขายกันราคาเป็นล้านนะคะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยมันยากมากที่ขนุนมันจะยืนต้นตายและเขาเชื่อกันว่าสามารถนำไปทำวัตถุมงคลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเอาไปทำอะไรได้ทำไม้ทำเครื่องดนตรีอะไรแบบนี้นะคะแล้วพอลงคลิปไม่นานก็มีคนเสนอเธอราคา 4,000 บาทนอกจากนี้เธอก็เหมือนเคยสอบถามคนที่ขายต้นขนุนได้หลักล้านเนี่ยเขาก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยที่จะได้ราคาสูงๆที่ขายได้หลักแสนถึงหลักล้านเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเอาไปแปรรูปเป็นพระแกะสลักหรือว่าเป็นเครื่องดนตรีไทยเนี่ยราคารับซื้อจะสูงเพราะว่าต้นขนุนเนี่ยมันยากที่มันจะตายพรายได้นะคะใครที่อยากลองไปเหมือนถามตามโรงงานปั้นพระต่างๆดูอะไรเงี้ยก็ได้ตอนแรกที่บ้านว่าจะตัดทิ้งแต่พี่เนี่ยเอาเลื่อยไฟฟ้าไปจะตัดแต่จู่ๆเครื่องก็ดับไปเฉยๆเลยทำให้เชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาส่วนรายที่2มีคนติดต่อมาขอซื้อในราคา10 ล้านบาทเธอก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะว่าเขาก็เหมือนแชทมาบอกตอนนี้ถ้าตอนนี้โอนให้เลยได้เลยนะ5 ล้านเนี่ยก่อนโอนให้เลยได้เลยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนมีการส่งลิงก์มาให้กดเข้าไปดูแต่เธอก็ไม่กล้ากดเข้าไปดูนะเพราะไม่รู้ว่าอำเล่นหรือเปล่านะคะก่อนจะส่งข้อความไปหาพี่เขาก็ไม่ตอบอีกนะคะรายแรกเนี่ยขอซื้ออยู่ที่ 4,000 บาทก็หายไปเลยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะมีคนบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงแหละเพราะว่าขนุนเนี่ยคือไม้มงคลที่สามารถเอาไปใช้ทำวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้ได้แต่ต้องเป็นต้นที่ตายพรายเองแล้วก็เป็นต้นที่ไม่มีลูกซึ่งมันหายากมากๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อด้วยนะคะเอาเป็นว่าใครที่ อยากทราบราคาจริงๆหรือทราบราคาอยู่แล้วเนี่ยแล้วราคาจริงๆมันเท่าไหร่สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ
ขนุนต้นละ1 ล้านบาท ก่อนอื่นฉันขอไหว้ก่อนเลยเธอ ฉันไปดูคอนเทนต์ใน TikTok มาว่าขนุนที่ยืนต้น แล้วตุยเขาขายได้เป็นล้าน แล้วฉันก็เพิ่งมารู้ว่าแถวบ้านฉันมีต้นหนึ่ง คือฉันถามจริงว่าจริงปะเท่าที่ฉันศึกษามาที่ขายได้แพงเพราะว่ามันยากมากที่ขนุนจะยืนต้นตุย และเขาเชื่อกันว่าสามารถนำไม้ไปทำเป็นวัตถุมงคลได้ ก่อนที่จะอัดคลิปนี้ฉันได้มีการขออธิษฐาน ถ้าใครที่จะได้ไปก็ขอให้ติดต่อมาละกัน
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ